โยวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะมันเป็นเกมแนวแบบว่า One Piece MMORPG MMORPG ดิ One Piece Open World นะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องผจญภัยไปตามเรื่องต่างๆนะท่านผู้ชมนะตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันมาถึงเกาะโฮเค้กแล้วนะที่ซันจิได้เจอกับบิ๊กมัมอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ มันมีให้เล่นในส่วนของ PVP ด้วยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นแบบ PVP กันเนาะเพราะว่าผมได้เล่นมาถึงเกาะแล้วนะแต่วันเล่นมาไกลแล้วนะ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาเล่น PVP สักหน่อยละกัน เราจะมาเล่นเจ้าตัวมีฮอกโลกใหม่โคตรตึงโคตรก๊อตบอกเลย <coughs> เราจะมาตบพวกไอ้เจ๊กกันนะฮะท่านผู้ชมนะเอ้ย มีฮอกโลกใหม่นี่สุ่มมากว่าจะได้นะคนดูโคตรเหนื่อย <laughs> แต่ตัวมันโหดอยู่นะบอกเลย สวย นี่ดิสวยสับก่อนเลย สับก่อนเลยสับก่อนเลยอุ้ยเอาดิ อุ้ยโอ้โดนแล้วโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเจอตัวตึงมาคนดู นี่สวย สวยสวยสับก่อนดาบโคตรยาวบอกเลย นี่ เฮ้ยโอ้โห ว้า เล่นเก่งเล่นเก่งอยู่เหมือนกันนะน้องบอกเลย สวย เกิดจู โอ้ยสับไม่ทันมันคนดูโอ้กูตายแล้ว <laughs> โอ้ยเฮ้ย อะไรหรอ โอ้ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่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 โอเคสวย นี่สวย สวย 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 เอาดิเอาดิ ปัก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  เออ ล่วงฮะโอ้มันปิง900เลยเหรอวะ <laughs> นี่มันไก่เกินเปล่าวะ อุ้ย สวย อย่างนี้แหละโอกาส นี่เด้นี่เด้ไวกว่าเว้ยโทษที เอาดิ ปังปัง สวยนี่เนี่ย skill เลยรัวๆครับ ตาย เว้ย เอาดิเอาดิ สวย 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 เหยียบ ว้าว เกิดตรึงเกิดตรึงว่าจะเล่นมีฮอกสักหน่อยแม่งเอ้ยมีฮอกตายก่อน จัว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  ร้อยมันสไลด์เราออกครับสวยนี่ดิ บิงมาเหยียบ สวยโว้ย สวย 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 ตึงจัดจัดตึงจัดจัดคุณดู อุ้ย วิลู สวยครับ นี่ดิ โอ้ <laughs> บนอากาศเลย เอาว่ามีฮอกก็มีเอ้ยไม่ใช่มีฮอกไอ้แชงกับแชงเจอกันนะคนดู ไม่เปิดกูเปิดเลยนะ นี่เอาดิสับธรรมดาปกติพอครับคนดู สวย สวยเรียบร้อยครับตึงจ้าตึงจ้า <laughs> อุ้ยกัจะมาเล่นมีฮอกโชว์ตรึงนะนี่อดเลยอดโชว์เล็กน้อยเลยคนดู ไม่เป็นไรฮะ พี่คกนะโหดอยู่แล้ว ครับของครับโอ้อันนี้มันภารกิจรายวันนี่ว่า ไอภารกิจรายสัปดาห์นี่ว่าผมมีกี่ใบแล้ววะเจ้าตัวใบเนี้ยไว้สุ่มนะทุกผู้ชมนะ เย่อัปเกรดตรงนี้ซะหน่อยนี่เวลไกลอยู่นะ เอาว่า Battle Pass โนตึงของเรา มีอยู่16ใบโอเคไว้รอสุ่มตัวใหม่มานะครับท่านผู้ชมนะ ผมนี่สุ่มแม่งทุกตัวนะ <laughs> ตัวอะไรมานี่สุ่มหมด สุ่มทุกตัวเก็บทุกตัว เจ็บตัวด้วย พูดอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยโอ้ รูฟี่โนตรึงอันนี้น่าจะเรียนโหดนะคนดูนะรอดูมันก่อนว่ามันขนาดไหน มาว่ามีฮอกเรา สวย นี่เนี่ยครับสวย สับก่อนสับก่อน ซาก่อน นากามานากาธานะซองก็ไม่ได้ไม่ได้มั่งนี่กระจานะซอง นี่เนี่ยครับสวยอีกรอบนึง จาแลมานากาจานะซองก็ไม่ได้ไม่ได้มั่งนี่กระจานะซองก็ไม่ได้โมนากาจานะกองก็ไม่ได้ไม่ได้โนนากาจานะซอง อุ้ย ทุบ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 สวย ว้า นี่
そう。
นี่โซ่ไปเลยดิ สวย
ダメージがない。
สับเลยดิครับ จุกโช ตัวตรึงตัวตรึงเอาอ่ะเอาอ่ะ โอ้ พิจังหวะ นี่เนี่ยครับสวย สวยดาบโคตรยาวอ่ะชอบมีฮอกตรงนี้ดาบยาวจัด ฟันแบบโอ้โหระยะแบบระยะแกว่งมันเยอะมากนะคนดูนะ โดนบอกเลย โดนบอกเลย โดนบอกเลยโดนบอกเลยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
勝負は預けよう。
สวย เป็นไงล่ะเจอเคาน์เตอร์คืนเคาน์เตอร์คืนงงกันดิ เอาออกเลย <laughs> พวกไอ้เจ๊กไม่งออกทุกคนนะเวลาผมเล่นมีฮอกนะไม่งั้นก็แพ้นะมันมีอยู่สองอย่าง อันนี้ไม่ได้อวยนะคนดูนะนี่เราเปิดให้ดูแล้วกันนะนี่ไม่ได้อวยนะว่าแบบ กินอะไรนะนี่เห็นไหมตั้งแต่เล่นมีฮอกมาแดงๆนี่คือชนะหมดนะ1 2 3 4 5แพ้แพ้6 7 8 9 10 11 12นี่เห็นไหมถ้าบอร์ดนี่ถ้านับนี่ผมชนะประมาณ 60% น่ะ ตึงจัด เกินครึ่งอ่ะ60-70ประมาณนั้นแหละแต่ก็ถือว่าฝีมือ โหดอยู่นะคนดู <laughs> มีฮอกกับมันโหดต้องพูดอย่างนี้มีฮอกโหดนะครับมันอยู่ที่คนเล่นเนาะ คนเล่นไม่เก่งก็ไม่โหดหรอกบอกเลย เจอแชงซะด้วยอ้าวอร่อยเลยเดชแชงอย่างนี้ นี่เคาน์เตอร์ครับสวน เฮ้ย มาว่ะ นี่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะไปสนุกกันเลยสวย ติด skill ติด skill มึงได้ออกอีกรอบแน่บอกเลย
虫けらの顔など
นี่
覚えちゃいない。
สวยสวยสับยาวๆฮะบอกเลย
勝負は預けよう。
อุ้ย ทุบโดนอยู่ทุบโดนอยู่ นี่เคาน์เตอร์คืนเคาน์เตอร์คืนงงอะดิ งงอะดิ งงอะดิเจอเคาน์เตอร์เป็นไงล่ะ เคาน์เตอร์อีกรอบสวย นี่ <laughs> เคาน์เตอร์มันเป็น skill 2นะเวลาแบบคนมันตีเข้ามาในช่วงจังหวะฮาคิเงี้ยมันตัด skill ได้นะคนดูนะ ทุบก่อน
虫けらの顔など
สวย นี่เอาดิ สวยสับปกติพอคนดู เอ้ยเอาดิ
勝負は預けよう。招いて。
นี่ นี่ สวนครับสวน สวย โอ้ย เคาน์เตอร์ได้ เกลียดเมฆสุดว่ะ เฮ้ยโอ้เสียจังหวะเลยเราเรียบร้อยคนดู ล่วงเลย โหดอยู่นะนี่คนเล่นนามิน่ะ เหยียบ เรียบร้อยครับคนดู เฮ้ย สู้ดิสู้ดิ แลกกันแลกกัน อุ้ย กระแทกสวย จับบีบครับ เป็นไงล่ะอย่านะน้องอย่านะน้อง อุ้ย นี่ นี่เป็นไงล่ะเจอ step ครับนี่คือ step ที่พี่สั่งสมมาน้อง อย่านะอย่านะ นี่เนี่ยครับ มึงจะ step กว่ากูนี้ นี่ไอ้เจ๊กกลับบ้านไปกิน เต้าหู้ซะ <laughs> กลับบ้านไปกินเต้าหู้เว้ย เอาตัวเอาตัว กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส่งตีนกูแน่ๆนี่มันกดออกเลยคนดูมันกดแบบทำเป็นแบบเน็ตหลุด ล่วง เนียนนะเนียนนะ เน็ตหลุดมึงก็ขึ้นมาแพ้อยู่แล้วไอ้นุ่ม มันเจอตัวโหดไงพอดีพี่เล่นโหดนะครับ โดนเข้าไปแม่งร้องทุกราย <laughs> ร้องยังหมาด้วยนะ เย้โว้ยก็ได้แล้วชนะอีกสัก3รอบเราก็ได้ใบนะรายสัปดาห์ พี่หนึ่งของจริงพี่หนึ่งของแท้มึงต้องโดนสองเด้งกูแน่ๆกูน่าถี่แท้กูน่าถี่แท้ ตัวตึงอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมาตัวแรกก็คูซันเลยเหรอ มาดิไม่เคยกลัวหรอกบอกเลย เย้ ต่อให้ก่อนเลยครับน้อง อุ้ย ทุบก่อนเลย โอ้ ติดมือครับติดมือ สวย นี่ดิมึงไม่รู้หรือไงว่ามันมี skill แบบนี้เฮ้ย skill ว่าโคตรตึง
マネーていない。
ว้าล่ะล่ะล่ะโอ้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 โหดจัดโหดจัด ดู skill แช่แข็งแม่งเลย
そう。
นี่โซ่โซ่ โซ่
不器用なやつめ。
สวยอะไรหรออะไรหรอหัวเราะทำไมจิ๊กหัวเราะทำไมจิ๊ก
バカバカしい。
สวยครับอุ้ย มาดิมาดิ สวย นี่อย่างเงี้ยล่ะ โอ้ย ไอ้นี่เอาลงยากจัดเลย
勝負はマネー。
นี่เรียบร้อยสวย <laughs> อย่านะอย่านะน้องเดี๋ยวลงนะจ๊ะ
虫けらの顔
โดนเลยลุงบอกเลย
覚えちゃいない。
สวนครับ โอ้ทุบลุงแกไม่ล่วงว่ะโอ้กูล่วงแทน <laughs> เอาว่ะเอาว่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะคุณดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับคนดูนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเข้ามาในใต้คลิปด้วยคุณดูเด้อสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า นี่ดิ เฮ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย